สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Remie Telling และนี่คือลัคนาราศีตุลกับดวงชะตาชีวิตของคุณประจำเดือนพฤษภาคม 2566 ค่ะ สำหรับการรับชมคลิปวิดีโอการพยากรณ์นะคะ คุณสามารถรับชมในแบบราศีได้เลยค่ะ ถ้าหากคุณไม่ทราบลัคนา แต่ถ้าหากคุณทราบลัคนาก็ขอให้คุณรับชมในแบบลัคนานะคะ เพื่อความแม่นยำที่มากกว่าค่ะ และนอกจากนี้นะคะ มี่ก็มีบริการทำนายดวงชะตาด้วย ถ้าหากคุณสนใจสามารถทักมาได้เลยค่ะที่ Facebook Fanpage Remie Telling สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลในเดือนพฤษภาคมนะคะ คุณมีดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณ จะย้ายออกจากเรือนมรณะ และไปลอยอยู่ในเรือนการงานไปเป็นราชาโชค ซึ่งก็แปลว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะพ้นเคราะห์แล้วค่ะ ถ้าหากก่อนหน้านี้นะคะ คุณป่วยก็จะหายป่วย หรือถ้าหากคุณรู้สึกไร้พลังงาน ไร้ energy นะคะ คุณก็จะกลับมาสดใสมากขึ้นค่ะคุณจะมีงานเข้ามาค่อนข้างมากนะคะ ก็อาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนแรงบ้างนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการแข่งขันเข้ามาด้วยค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สุดท้ายแล้วก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จะประสบความสำเร็จค่ะ ดาวประจำตัวของคุณนะคะ จะย้ายเข้าสู่เรือนศุภะ ซึ่งก็แปลว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับความสุข ความเจริญ ความสมหวังที่มากขึ้นในหน้าที่การงาน แล้วก็เรื่องของชื่อเสียงด้วยค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ก็ถือว่าการเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะคล่องตัวเลยทีเดียวนะคะ หาเงินเก่งรายได้ก็เข้ามาเยอะนะคะ แต่ว่าก็จะมีรายจ่ายมากเช่นกันค่ะ ดังนั้นก็ต้องรู้จักบริหารจัดการการเงินให้ดีๆนะคะ ในเดือนนี้ ต่อมานะคะ มี่ก็ขอเริ่มต้นด้วยการพูดถึงดาวพุธก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ ช่วงปลายเดือนเมษายนนะคะ ดาวพุธเขาได้โคจรถอยหลัง และจะถอยกลับเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 2 ถึงวันที่ 6 พฤษภาคมนะคะ ดาวพุธเป็นตัวแทนของการเจรจาการสื่อสาร เมื่อโคจรผิดปกติแบบนี้ ก็แปลว่าชาวลัคนาราศีตุลคุณมีโอกาสที่จะได้ไปพบเจอกับคนที่พูดจาไม่รู้เรื่อง ไม่รักษาคำพูด แล้วก็ชอบทำผิดสัญญาก็เป็นได้ค่ะ ดังนั้นช่วงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าหากคุณจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญา คอนแทรค ต่างๆ ถ้าหากคุณจะต้องไปตกลงอะไรกับใคร ก็ขอให้คุณคิดพิจารณาให้ละเอียดรอบคอบมากกว่าปกตินะคะ และนอกจากนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเสื่อมเสียชื่อเสียงได้จากคนที่ไม่หวังดีกับคุณ หรืออาจจะมา discredit คุณในทางที่เสียหายก็เป็นได้ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปค่ะ หลังจากที่ดวงดาวเขากลับมาโคจรเดินหน้าเข้าสู่ราศีเมษอีกครั้งหนึ่ง ช่วงหลังวันที่ 6 พฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะ ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 พฤษภาคมนะคะ เป็นวันที่คุณค่อนข้างจะมีความวุ่นวายใจในเรื่องของความรักและก็เรื่องส่วนตัวก็เป็นได้ค่ะ วันที่ 4 พฤษภาคม ดาวศุกร์จะย้ายจากราศีพฤษภนะคะ เข้าสู่ราศีมิถุน ดาวศุกร์จะย้ายออกจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะในดวงชะตานะคะ เมื่อดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลออกจากการเป็นมรณะ ก็นับว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะค่อยๆพ้นเคราะห์ไปนะคะ ต่อจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา แล้วก็จะมีโอกาสเข้ามาสู่ตัวคุณมากขึ้นค่ะ เมื่อดาวประจำตัวเขาย้ายเข้าสู่เรือนสุภะนะคะ ที่หมายถึงความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง การมีชื่อเสียงนะคะ ก็แปลว่าเจ้าชะตาเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ วันที่ 6 ถึงวันที่ 10 นะคะ อาจจะมีความหงุดหงิด มีความจุกจิกนิดหน่อยนะคะ ต่อเนื่องมาจากช่วงต้นเดือนแต่ว่าวันที่ 6 พฤษภาคมเนี่ย ดาวพุธนะคะ จะโคจรกลับเข้ามาอยู่ในราศีเมษอีกครั้งหนึ่ง ก็นับว่าชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย ก็อาจจะเริ่มคลายความอารมณ์เสียความหงุดหงิดไปได้บ้างนะคะ กับคำพูดของคนใกล้ตัว ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงดาวเนี่ยจะดึงดูดคนที่มีความฉลาดคิดฉลาดพูดเข้ามาในชีวิตมากขึ้นค่ะและในวันที่ 10 พฤษภาคมนะคะ ดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎค่ะ และจะมีมาตรฐานที่เป็นนิจ ดวงดาวค่อนข้างที่จะอ่อนกำลังนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าคุณก็อาจจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งรอบตัวรอบข้าง มีความรู้สึกขี้เกียจนะคะ อาจจะเป็นไปได้ ซึ่งคุณก็อาจจะไปแก้เบื่อด้วยการไปช้อปปิ้งไปใช้จ่ายนะคะ ตรงนี้เนี่ยมี่ก็ขอให้คุณระมัดระวังเอาไว้นะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ และในวันที่ 11 ถึงวันที่ 15 นะคะ ชะตาชีวิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ หยิบจับอะไรก็ได้ผลดี มีคนให้การสนับสนุนนะคะ ได้รับผลตอบรับที่ดีในเรื่องของงานค่ะ แต่มี่ก็ขอให้คุณระมัดระวังอีกเรื่องนึงนะคะ ในวันที่ 15 ดาวอาทิตย์นะคะ จะย้ายไปเป็นมรณะโคจรร่วมกับดาวมฤตยู อยากให้คุณระวังในเรื่องของระบบไฟฟ้าค่ะ เรื่องความร้อนหรือของร้อนนะคะ ขอให้ระวังให้มากหน่อยนะคะ ในช่วงนี้ แต่ข้อดีก็คือว่าเมื่อดาวเจ้าเรือนลาภะย้ายมาเป็นมรณะแบบนี้นะคะ แปลว่าชาวลัคนาราศีตุลคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกหรือเงินประกันนะคะ หรืออาจจะได้รับเงินจากทางไกล หรือจากทางออนไลน์ก็เป็นได้ค่ะ และในวันที่ 16 ถึงวันที่ 20 นะคะ ยังคงเป็นช่วงที่ดีนะคะ ต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะ คุณจะได้รับแรงสนับสนุนแรง support จากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะวันที่ 19 พฤษภาคมเนี่ย ตรงนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญนะคะ เพราะว่าดาวพระเกตเขาได้ย้ายจากการเป็นวินาศ ก็ถือว่าในเรื่องของความคิดนะคะ ความคิดมาก ความกังวลต่างๆ ความเครียด ความกดดันนะคะ ในช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมา จากนี้ต่อไปนะคะจะลดน้อยลงค่ะ และดาวพระเกตนะคะเขาก็จะย้ายไปเป็นลาภะในดวงชะตา ถือว่าบุญกุศลจะหนุนส่งคุณ หากก่อนหน้านี้นะคะ คุณคิดดีทำดีมาตลอด ถือว่าโอกาสแห่งความร่ำรวยเนี่ยกำลังจะเข้ามาแล้วค่ะ สิ่งที่ดีๆนะคะ สิ่งที่คุณเคยทำมาจะนำพาคุณมาประสบความสำเร็จ คุณคิดหวังหรือลงมือทำสิ่งใดก็จะมีแต่ความราบรื่น ความสมหวังนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลถือว่าเป็นหนึ่งลัคนาราศีเลยนะคะ ที่จะโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภ ลาภลอย แล้วก็จะมีโชคดีแบบฟลุกๆเข้ามาด้วยค่ะ วันที่ 21 ถึงวันที่ 25 นะคะ เป็นช่วงที่ดีมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะไปดีลงานติดต่องานอะไรนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จ ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้เคยดีลงานอะไรมาก่อนแล้วยังไม่ลงตัวนะคะ ช่วงนี้ล่ะค่ะก็จะปิดจ็อบได้เลย และในวันที่ 26 ถึงวันที่ 31 นะคะ ก็คงเป็นช่วงที่ดี แต่ก็จะมีเหนื่อยล้าอ่อนแรงเข้ามาบ้างค่ะในวันที่ 30 พฤษภาคมนะคะ ดาวศุกร์เขาจะย้ายไปเป็นราชาโชคอยู่ในราศีกรกฎ ด้วยความที่ว่าก็ใกล้วันสุดท้ายของเดือนนะคะ มีจะมาขยายความอีกทีนะคะ ในเดือนมิถุนายนค่ะ ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในด้านใดบ้าง ในเรื่องของการงานนะคะ โดยสรุปแล้ว ดาวอังคารเขาย้ายเข้ามาสู่เรือนการงานของคุณในวันที่ 10 พฤษภาคม แม้ว่าในใจของคุณเนี่ยจะเบื่อจะเหนื่อยจะล้านะคะ แต่ดวงดาวเนี่ยเขาจะบังคับให้คุณต้องขยันค่ะ แม้ว่าในใจของคุณจะไม่ค่อยโอเค แต่ว่าข้อดีของดาวอังคารเมื่อมาโคจรอยู่ในเรือนการงาน ก็จะดีในเรื่องของการเงินค่ะ ผลประโยชน์ที่จะเข้ามาจะเข้ามามากขึ้น หลายๆคนก็อาจจะมีไอเดียที่เกี่ยวกับอาชีพในอนาคต อยากจะหางานใหม่หรือขยับขยายโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ตรงนี้มี่ก็ขอแนะนำว่าพฤษภาคมนี้นะคะ ยังคงเป็นเดือนแห่งการรอคอย ดังนั้นช่วงนี้ขอให้คุณหาความรู้ศึกษาหาลู่ทางกันไปก่อนนะคะ รอให้พ้นวันที่ 30 พฤษภาคม ดาวศุกร์เขาจะย้ายเข้าสู่เรือนการงาน ไปโคจรกับดาวอังคาร ดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะ เมื่อดาววาสนาของคุณเนี่ยมีมาตรฐานที่เรียกว่าราชาโชค ก็ถือว่าอะไรที่เคยติดขัดมีปัญหาจะมีความราบรื่นมากขึ้นค่ะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังมีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือถ้าหากคุณทำสิ่งใดก็ตาม จะได้รับความสำเร็จ ได้รับการตอบรับที่ดีค่ะ ได้กำไร ได้เงินทอง เป็นการตอบแทนกลับมาค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยไม่โคจรเป็นมรณะแล้ว มี่มองว่าภาระค่าใช้จ่ายในเดือนพฤษภาคม คุณจะอยู่ในจุดที่สามารถควบคุมได้ค่ะ และการที่ดาวการเงินไปโคจรอยู่ในเรือนการงาน จะทำให้คุณอยาก make money อยากมีเงินเก็บเยอะขึ้นค่ะ และดาวพฤหัสก็ทำมุมฉากมาถึงดาวการเงินของคุณ หมายความว่าชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือในด้านการเงินจากคนใกล้ตัว บางคนอาจจะได้รับเงินจากผู้ใหญ่ ได้สินทรัพย์ ได้มรดก ในส่วนของโชคลาภเรียกได้ว่า คุณก็เป็นลัคนาราศีที่ดวงดีมีลาภผลเข้ามาไม่น้อยนะคะ เพราะว่าในเดือนนี้ดาวพระเกตุเนี่ยเขาจะย้ายเข้าไปโคจรเป็นลาภะ ดังนั้นโชคลาภก็จะเข้ามาใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ในเดือนนี้ให้ลองเน้นไปซื้อที่เลข 8 กับเลข 9 ดูนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดาวเจ้าเรือนความรักอยู่ในตำแหน่งที่อ่อนกำลัง แต่ดีนะคะที่เขาอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่มิตรกัน ในเรื่องที่ดีก็มีในเรื่องที่เสียก็มีนะคะ ดังนั้นช่วงเดือนนี้ไม่ต้องอะไรกับความรักมากนะคะ เพราะอาจจะมีเรื่องทะเลาะกัน มีปากเสียงกัน เข้าใจผิดกันก็เป็นได้ หรือด้วยหน้าที่การงานอาจจะทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยไม่ค่อยได้มีเวลาให้กัน หรือบางทีก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณยุ่งๆกันนะคะ อาจจะช่วยกันทำมาหากินก็เป็นได้ค่ะ คนโสดนะคะ ดาวพฤหัสที่ย้ายมาเล็งลัคนา ถือว่าเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้ชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนที่ดี มีความรู้ มีโอกาสที่จะได้พบรักกันทางออนไลน์ค่ะ แต่ก็มีทริคนิดนึงนะคะ ก็คือว่าหากช่วงนี้คุณตกลงที่จะคบกับใคร ศึกษาดูใจกับใคร ก็ขอให้คุณทั้งสองคนเลยนะคะ อย่าเปิดตัวกันมากค่ะ แบบนี้จะดีต่อความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองมากกว่าค่ะ สำหรับคู่ที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงวันที่ 15 พฤษภาคม มี่มองว่า ความรักยังโดดเด่นนะคะ มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากความรัก หรือคนที่รักเนี่ยเขาอาจจะเป็นที่พึ่งให้กับคุณได้ สามารถช่วยเหลือดูแล support กันได้เป็นอย่างดีค่ะ สิ่งที่มี่อยากจะเตือนคุณให้คุณได้ระมัดระวังไว้นะคะ ก็คือหลังวันที่ 15 พฤษภาคม ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนมรณะ ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ ระบบฟืน ระบบไฟนะคะ อุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านอาจจะเก่าแล้ว อาจจะต้องถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนละค่ะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ ก็คืออาจจะมีความเครียด ความวิตกกังวล แล้วก็ความเครียดที่สะสมมานานเนี่ยจะทำให้สุขภาพเสียค่ะ คุณอาจจะนอนไม่หลับนะคะ แล้วก็จะมีโรคต่างๆตามมา เพราะการนอนไม่เพียงพอก็เป็นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีตุล มีฝากช่อง Remie Telling ด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มี่ด้วย ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ